สัญญาณไม่ดี ลงได้แต่คลิปสั้นๆ
เนี่ยดูฝักหัวไม่มี
ไม่ใช้ Wi-Fi
มี Wi-Fi หรอ
อืม
ไม่รู้
ว้าว เมื่อวาน มันหัวใจจะหลุดออก เฮ้ยพัดลมอวกาศ I am อวกาศ แต่หนูว่าเขาน่าจะเอาของของปลอมมาขาย ขีด เยี่ยม
เสือลดราคา
กูแหละกูแหละกูแหละ อี
ตัวละร้อยแก๊งเขา
ไปดีกว่า อึฉี่จน ลูกไป คือโกโก้คือโมเม่มาก และนี่ก็คือ
ขบวนแห่
บังไฟด้วยนะ เนี่ยหมาบอกบอก
นี่เขาจุดบั้งไฟกัน
แม่ตรงนี้
อุ้ย
เมื่อแม่เข้าไปดูอุ้ยขนมมันมัน ตะโกนอีกแล้ว นี่ก็มีพัดลมพี่วุน
เขาก็เอาไม้เอาอะไรอย่างเงี้ยมาวาด
ร้อง
เป็นผีตกแต่งบ้านเขา
สดเหรอ สดเหรอ
กางเกงก็ได้กางเกงมือสอง
แม่เราแบ่งปัน
น้องแปรงฟันเหรอครับ
เพลงสดสดสด
แน่ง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 
โอ้ ย อรุณสวัสดิ์
นี
อรุณสวัสดิ์
่
แต่แล้
นิ่ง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 
ว ใครอะ เธอเหรอ
กางเกงเขาสวยดี ซื้อกางเกงแบบนี้ใส่สบายกว่าอีก
ทิ้งไว้ประมาณสองคืน วันนี้มะนาวยักษ์เหรอ นี่จะทำให้ตลกมากขึ้น เชื่อดิ
โอ้ยน้องน่ะเล่นน้ำลายโอ้ย
คนบ้า
ดูเห็นไหมนักเดินทางเขากลับบ้านนะลูก
เชียงคานต่อ
นักเดิน เกี่ยวกับตายไป ไหนกันดัง
ครับเขาก็มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
เหรอ
ขี่ไปแล้ว กลับบ้านเหมือนเรา
ตั้งป่า
ช้างน้อย ช้างข้ามถนน
ลูกช้าง ตั้งการกล้วย การกล้วย
นี่ไง อ๋อมันจะขึ้นรถ
แม่
โอ้ยมันจะมาได้ยังไงมันไม่ใช่ที่ไดโนเสาร์มานะแถวนี้น่ะ
ไดโนเสาร์ก็ชอบมา
เลี้ยวสิ เอาไปทำไมหินขอถาม
มันมันคือไข่ไดโนเสาร์
เออแม่มันจะมาทวงเอาแหละ
โอ้มัน
เออนั่นแหละ
ไข่ไดโนเสาร์
ระวังมันดูดเอาผมไหนคะ เตรียมพร้อมน้อง เพื่อน จับดีๆด้วย
มีไก่ป่าด้วย
น้อง
เรียกไปบอกไปเลย
จับดีๆนะ ซิ่งไปเลยนะ
มีห่านด้วย โห
ลองหมวกหลุดนะคะ
ป่า ป่าป่า
ใช่ค่ะ
ป่า
นี่ขึ้นเขาแล้วเนี่ย
ป่า
เดินไปสิลูกเหนื่อยแล้ว อุ้ยทางเข้าสวยมากเลยค่ะ นี่อ๋อน่าทำประดับบ้านนะเนี่ย ก็มีเด็กคนหนึ่งเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ จากท่าเดินคือเหนื่อยละ
ละสองต้นเลยจ้า รับต้นบะเบงขอพรองค์พระใหญ่จ้า
พระใหญ่ ภูคก
ตามกำลังศรัทธาเลยจ้า
งิ้ว
หยิบเลยจ้า
สุด
หยิบคนละสองต้นเลยจ้า
แดนสยาม
ไหว้พระใหญ่แล้วค่อยเดินสกายวอล์กก็ได้นะจ้า หยิบเลยจ้า หยิบคนละสองต้นเลยจ้า รับต้นบักเบงขอพรองค์พระใหญ่จ้า ตามกำลังศรัทธาเลยจ้า หยิบเลยจ้า
ดอกกระเจียวสกายวอล์คเชียงคานพระใหญ่สาธุสาธุหอมคะใส่รองเท้าเลยลูกนะคะไหว้พระเลยลูกไหว้พระก่อนนะคะ
ใหญ่ไหม
งานต้องหายไปเลย
ไหนพี่หอม
นี่
โอเคยืนรอนะคะพี่หอมเป็นไงบ้าง โอ้ย
ตรงนี้น้องเขียว
น้องเฉียวเหรอลูก น้องก็อย่าก้มมองสิน้องก็มองภูเขามองน้ำ รู้จักฮอดเสียว
น้องเขียวเหมือนกัน
เหรอลูกโอ้ย แม่ก็เสียวเหมือนกันแม่ก็ไม่มองเลย มันเป็นรูๆอย่างนี้
กระโดดเองก็เขียว
ค่ะ
เออก็มอง
ก็เป็นโค้ง
ตรงนี้
อันนี้แม่น้ำอะไร
น้ำโขง
เหรอ เอาแล้วอย่างนั้นก็ตรงนั้นก็ฝั่งลาวสิ
ตรงนี้น้ำน้ำเปล่า
อ๋อทางนี้ก็ฝั่งลาวเหรอ เหรอ
น้ำน้ำน้ำตรงนี้น้ำเปล่า น้ำน้ำเปล่าสีแดงแล้ว
เนี่ยตรงกลาง
พี่หอมก็ไม่ต้องมองข้างล่างนะลูกมองน้ำมาลูก
ตรงกลางลูก เองถ่ายยังอ่ะยังอะสิอ๋อมา
มองภูเขาลูก มองน้องนี่
เจ๊ถ่ายแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
มองน้องจะได้เดินไปเร็วๆ หอมก็กลัวข้างล่าง มองน้องนะมองพ่อนะแม่บอกนะ โอ้ค่ะ นะ นะ มองน้องมองน้อง สวยงาม น้องนะแบบว่าหน้าแบบ นี่วิว สวยมาก ครับ
กับ กับกับบ้านเหรอไม่กับ
เอา กลับบ้านครับน้องกำลังกลับบ้านแล้วครับ พรุ่งนี้น้องไปโรงเรียนครับ โอ้ โอ้ยเดี๋ยว